ในประเทศไทย มีทั้งนักการเมืองทั้งจาจุลนนะทั้งนักต่อต้านประชาตักต่อต้านระบบการปกครอง นะฮะแล้วก็หลายหลายคนนะที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะ ผู้ต่อต้านจะต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินจะต้องเอาเด็กกลับมาเรียนเด็ก จะโง่มองโป้งมองปื้มเนี่ยก็บอกเด็กเงินโง่นะฮะถ้าไม่เรียนเนี่ย โควิดไม่สำคัญเท่าเด็กการเรียนการสอนมีการอาละวาดโวยวายเอาสคริปต์ปลากลางรายการทีวีไม่พอใจโน่นนี่นั่น ซึ่งผมเรียนท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะในเชิงการสังเคราะห์ ว่ามีความจำเป็นจะต้องยกระดับแต่อย่างไรก็ตามการยกระดับนั้นนะครับการเรียนการสอนต้องเป็นสิ่งที่สุดท้ายที่บอกว่าไงไปวางเปิดเดือนกรกฎาคมจริงๆตอนนี้ต้องเรียนออนไลน์ก่อน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องสถานการณ์ของโลกฮะ ที่เกาหลีใต้ก็ปรากฏว่าเปิดเทอมปุ๊บโควิดติดปั๊บเลย นะครับในฝรั่งเศสก็เริ่มทำการเปิดเทอมนะครับโควิด -19 ก็ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างหนักในหลายๆประเทศโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปและก็ลาตินอเมริกา ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างฮะซูเปอร์ไซโคลนอัมพันชื่อไทยฮะมุ่งหน้าเข้าอินเดียบังกลาเทศสร้างความเสียหายเกิดขึ้นในจำนวนมากนะครับอพยพประชาชนจำนวน7ล้านคน นะครับจากพื้นที่ ลุ่มไปอยู่ที่ปลอดภัยซึ่งจากรายงานล่าสุดก็รายย้ายไม่ทันก็มีนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ซูเปอร์ไซโคลนอัมพัน นะครับที่มีความรุนแรงนะพายุเฮอริเคนระดับ5นะครับกำลังลม 155-165 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็กรรโชกแรงสูงสุด188 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะพัดเข้าอินเดียในช่วงบ่าย เข้าเรียบร้อยนะครับก่อนจะมุ่งหน้าต่อไปยังบังกลาเทศเพื่อนบ้านพบรัฐบาล2ประเทศมีแผนอพยพประชาชนกว่า7ล้านคนนะ จากพื้นที่ลุ่มนะฮะอยู่พื้นที่ปลอดภัยถือเป็นพายุที่ถูกบันทึกว่าร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในอ่าวเบงกอลชื่อ อัมพันเพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนเจอก่อนอุตุนิยมเนี่ยใครเจอก่อนเขาก็จะบันทึกชื่อของเขาไว้ นะครับก็ทำให้เห็นว่าประเทศนี้เป็นคนเจอ นะครับอันนี้ประเทศไทยเป็นคนเจอก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้เป็นพายุที่เกิดความรุนแรงฮะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยฮะฝนตกน้ำท่วมในภาคเหนือตอนบนแล้วก็ประเทศใกล้เคียง ขณะเดียวกันนะจีนยังพบเชื้อโควิด -19 นะฮะเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มก้อนผู้ติดเชื้อใหม่ นะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าบรรดา แพทย์ในจีน พบเห็นการสังเกตการโควิด -19 นะครับที่ต่างออกไป ในบรรดากลุ่มก้อนของผู้ติดเชื้อในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศหากเปรียบเทียบกับการแพร่ระบาดเดิมในเมืองอู่ฮั่นบ่งชี้ว่าบางทีเชื้อ โรคกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่เป็นปริศนาและก่อความยุ่งยากซับซ้อน ในความพยายามควบคุมมันนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์นะที่เกิดขึ้นโควิด -19 ยังคงอยู่กับเราต่อไปยังไม่หายง่ายๆหรอกบางคนบอกมันหายไปแล้วมันหายแน่นอนนะฮะยังอีกนานนะจนกว่าจะมีวัคซีน จะหายไปเฉยก็คงไม่ง่ายนะครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเสร็จวันที่3พฤศจิกายนพุทธศักราช2563นะ โควิด -19 ถึงจะดีขึ้น ทั่วโลกนะครับป่วยโควิด -19 แล้วนะครับนะฮะก็ ปรากฏว่า 160,000 คนเนี่ยนะฮะเสียชีวิตแล้วก็ผู้ติดเชื้อนะฮะทั้งหมดเนี่ยทะลุ 5 ล้านคนขึ้นไปแล้วนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าองค์การอนามัยโลกนะแสดงความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในบรรดาประเทศยากจนทั้งหลาย หรือแม้แต่ประเทศร่ำรวยนะครับก็เริ่มผ่อนปรนคลายล็อกดาวน์ในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมขยับขึ้น 5 ล้านคนกว่าแล้วนะฮะเป็นการแถลงการขององค์การอนามัยโลกฮะ ก็เฉพาะ โควิด -19 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาขึ้นอีก 100,000 กว่า นะครับถือว่าเป็นสถิติที่สูงสุดนับตั้งแต่เริ่มต้นมาส่งผลทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 5 ล้านคน กว่าๆแล้วนะฮะ ตายก็พุ่งอยู่ที่ 325,000 นะ เป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าเขาก็ยังประเมินว่าเส้นทางนี้ยังยาวไกลนะครับในการโรคระบาดแห่งนี้องค์การอนามัยโลกบอกแบบนี้ นะครับอย่างที่ผมเรียนอีกนานนะครับจนกว่าจะมีสงครามไวรัสที่ยุติกันระหว่างมหาอำนาจกับมหาอำนาจคนดูทั่วไปข้อ ที่หาไม่พบไม่เจอหาไม่พบเป็นสงครามไวรัส นะครับในขณะที่ทำการจับกุมรัฐมนตรีสาธารณสุขของโบลิเวียสงสัยจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจโควิด -19 แพงจนเกินจริง สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขของโบลิเวียถูกจับกุมฐานะผู้ต้องสงสัยคอร์รัปชันเกี่ยวกับการจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจนะฮะสู่การแพทย์ของโควิด -19 แพงเกินจริงจากการเปิดเผยของผู้บัญชาการตำรวจ นะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขถูกตำรวจเข้าควบคุมที่บ้านที่กรุงลาปาสนะครับจากการเปิดเผยของพลตำรวจเอกอีวานนะครับ โรคาสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ1วันหลังจากที่จีนายอาเยบรักษาการประธานาธิบดีโบลิเวียสั่งการให้ดำเนินการสืบสวนนอกจากนี้แล้วเจ้าที่สาธารณสุข รายอื่นๆอีก2คนถูกจับกุมทันทีเครื่องช่วยหายใจจำนวน179เครื่องถูกมาผลิตในสเปนเป็นผู้ผลิตหนึ่งในสเปนจำนวน 27,683 ดอลลาร์หรือราว88แสนล้าน 8.8 แสนบาทนะครับรวมแล้วเกือบ5ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว159ล้านบาท ปรากฏว่าก็โกงเสร็จประธานาธิบดีสั่งจับเลย นะฮะก็แสบเหมือนกันนะ ใครมาโกงช่วงโควิด -19 ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีฮะไม่ว่าประเทศไหนประชาชนไม่ยินยอมแน่ๆเยอรมนีใกล้สรุปแผนทุ่ม3แสนล้านอุ้มลุฟอันซาสายการบินแห่งชาติ AP รายงานว่านางเองเกลาเม เคิลขออภัยฮะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีบอกว่าจะตัดสินใจเร็วๆนี้เกี่ยวกับโปรแกรมการช่วยเหลือนะครับที่อาจจะมอบแก่ฟลุกฮันซาสายการบินแห่งชาติ ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด -19 หลังใช้การเจรจามายาวนานหลายสัปดาห์ นายกรัฐมนตรีรายนี้ปฏิเสธนะครับที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับรายงานข่าวที่เด นะฮะสปีชเกลนะครับนิตยสารรายสัปดาห์ที่ระบุว่าข้อเสนอให้ จากรัฐบาลกลางมอบแก่เหล่าผู้บริหารนะครับของลุกอันซาได้วางอยู่บนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสปีดเกลรายงานว่า แมเคิลและคณะรัฐมนตรีเห็นพ้องถือหุ้น 25.1% นะฮะในกลุ่มสายการบินนี้เที่ยว <coughs> เช่นเดียวกับสนับสนุนเงินทุนเพิ่มเติมแลกเก้าอี้คณะกรรมการบริหาร2ที่นั่ง ทั้งนี้โดยรวมแล้วเงินช่วยเหลือทั้งหมดอยู่ราว 9,000 ยูโรหรือ 3.1 แสนล้านบาท นะนั่นคือวิธีการแก้ปัญหาของประเทศอื่นนะเขาไม่ปล่อยให้ทิ้งเขาไม่ปล่อยให้เข้าสู่กระบวนศาลนะก็นี่ปรากฏว่า ประเทศไทยเป็นประเทศ ที่ แรกนะที่เข้าสู่กระบวนการศาลฮะโบรู้สึกจะไม่ผิดโบลิเวียนี่ก็ปรากฏว่าปล่อยให้ล้มละลายนะฮะเข้าสู่กระบวนการล้มละลายในประเทศไทยก็ รัฐบาลกำลังจะมาฟื้นฟูด้วยการใช้ศาลเป็นเครื่องมือ นะครับในการฟื้นฟูการบินไทยนะฮะ อาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบขาดทุน 1.7 แสนล้านเขาอุ้มเลยเยอรมันเขาอุ้มเลยนะแต่ว่าประเทศไทยแปลกนะ แปลกนะซึ่งสายการบินทั่วโลกกำลังเผชิญสถานการณ์เดียวกันนะครับมีการปลดคนงานโรลส์รอยซ์ก็มีการปลดคนงาน อาหรับเอมิเรตส์ก็มีการปลดคนงานคือสายการบินแห่งชาติทั้งนั้นนะครับ ในขณะที่น้ำมันปิด สูงสุดในรอบ10 สัปดาห์หลัง พบอุปสงค์ฟื้นหุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งทองคำบวกนะครับสำนักข่าว Market Watch สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าราคาน้ำมันขยับขึ้น แต่ระดับสูงสุดในรอบ 10 สัปดาห์หลังพบสต็อกของปิโตรเลียมลดลงนะครับส่วนวอลล์สตรีทและก็ทองคำปิดบวก จากความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมบรรเทาผลกระทบจากโควิด -19 นะฮะนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นเพราะว่าซาอุดิอาระเบียลดกำลังการผลิต นะครับ พอซาอุดิอาระเบียกับกลุ่มโอเปกเนี่ยประกาศลดกำลังการผลิตราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นประกอบกับ การผ่อนปรนล็อกดาวน์เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วในหลายๆประเทศก็มีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันราคาน้ำมันจึงพุ่งสูงขึ้น ทะลุ 5 ล้านฮะยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะในบราซิลพบวันเดียวเกือบ 20,000 คน รอยเตอร์รายงานว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งเกิน 5 ล้านคน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาลาตินอเมริกาแซงหน้าสหรัฐอเมริกาและยุโรปมีสัดส่วนผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุดโดยเฉพาะในบราซิลซึ่งล่าสุด ติดเชื้ออีก 20,000 คนนะครับทุบสถิติสูงสุดที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 2 วันติดต่อกันผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ หลังวันที่ 16 ถึง 25 นะครับเมษายนพุทธศักราช 2563 นะครับโควิด -19 เนี่ยภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้น นะคงเห็นได้ชัด นะครับในประเทศไทยดร.สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลก็เสียชีวิตนะครับการแพร่ระบาดโควิด -19 ทั่วโลกตอนนี้ 5 ล้านกว่าในเชิงสถิติผมประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 9-10 ล้านคนและประเทศไทยต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ ตอนนั้นติดอยู่ 1.5 ล้านคนฮะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าในช่วงวันที่ 16 เมษายน 1.5 ล้านคนตอนนี้ขึ้นมา 5 ล้านกว่านะฮะผมประเมินไว้อย่างที่เรียนนะฮะประมาณ 9-10 ล้านนะฮะจากตัวเลขเชิงสถิติที่มีโอกาสสูงฮะที่จะเกิดโควิด -19 ได้เพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่ชาวบ้านนะครับนับหมื่นคนอพยพหนีเขื่อนแตกในมิชิแกนหวั่น น้ำท่วมโรงงานเคมี สารเคมีรั่วนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า ชาวบ้านนับหมื่นคนอพยพออกจากเขื่อน2แห่งในมิชิแกนที่แตกและน้ำเข้าท่วมชุมชนในเมืองมิดแลนด์นะครับขณะที่หลายฝ่ายกังวลว่าโรงงานสารเคมี แห่งหนึ่งในพื้นที่อาจจะรับความเสียหายจนเป็นเหตุให้ สารพิษนั้นเกิดการรั่วไหลเพื่อนผมอยู่ใน สหรัฐอเมริกาทัวร์บอกตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยบอกว่า จู่ๆก็มีการประกาศสภาวะฉุกเฉินขึ้นมามีเขื่อน2แห่งเกิดรั่วร้าว แล้วก็แตกขึ้นมามีการสั่งอพยพประชาชนอย่างกระทันหัน เขาบอกมันน่าเหลือเชื่อนะสิ่งที่ผมบอกไว้มันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากสหรัฐโดนหลายดอกเลยนะครับทั้งอะไร ทั้งโควิด -19 คราวนี้นะเขื่อนแตกอีกนะพายุถล่มอีกโอ้ นะฮะในอินเดียก็อินเดียบังกลาเทศพายุก็ถล่มฮะ นะฮะใครไปเชื่อ นะมันจะหนักในช่วงนี้ใครไปเชื่อดร.สุรพงษ์เสียชีวิตเป็นคนมีชื่อเสียงคนสนิททักษิณเป็นญาติห่างๆของทักษิณเรื่องสุรพงษ์นี่ยาว นะดร.สุรพงษ์นี่ยาวมาก มันมีความลึกซึ้งมากกว่านั้นเยอะนะ มันไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปดร.สุรพงศ์ก็ เป็นสายลับแล้วกันนะเอาไว้งั้นนะครับ น้ำมันปิดสูงสุดในรอบ10สัปดาห์นะครับหลังอุปทานฟื้นเนี่ยโอเคผมอ่านไปแล้วเรื่องนี้นะครับเอาละเรื่องญี่ปุ่นนะจอยกเลิกนะฮะ สถานการณ์ฉุกเฉิน3จังหวัดหลังยอดผู้ติดเชื้อนะโควิดลดลงนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐบาลของญี่ปุ่นเตรียมที่จะยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินในจังหวัด โอซาก้าโตเกียวและเฮียวโงะนะครับหลังจากผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ในหลายวันลดลงเนื่องจากรัฐหวังว่ามาตรการการผ่อนคลายนี้จะมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแดนประดิบ ให้กลับฟื้นคืนมาแต่ที่เป็นบทเรียนที่สำคัญแล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงเลยปรากฏว่าเกาหลีใต้ ต้องปิดโรงเรียนแทบทันทีฮะหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 แพร่ระบาดซึ่งก็เป็นเด็กหลังจากที่มีการเปิดเทอม รอยเตอร์รายงานว่าโรงเรียนมัธยมจำนวน 75 แห่งในเกาหลีใต้ต้องรุดส่งเด็กกลับบ้านไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเพิ่งกลับมาเรียน การสอนฮะหลังพบเด็ก2คนติดเชื้อโควิด -19 ฮะโหมกระพือความกังวล ในบรรดานะฮะคณะครูบางส่วนว่าอาจจะไม่ปลอดภัยหากยังเดินหน้าทำการ เรียนการสอนต่อไป นะครับนักเรียนบางคนถูกส่งกลับบ้านแทบจะทันทีพวกเขาเดินผ่านรั้วประตูไปยังโรงเรียนเป็นครั้งแรกในรอบปีที่ผ่านมา หลังจากนักเรียน2คนฮะของโรงเรียนระดับมัธยมในเมือง อินชอนนะฮะมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นบวก นะครับจากการเปิดเผยของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เริ่มต้นภาคฤดูร้อนใบไม้ผลิถูกเลื่อนออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับในเดือนมีนาคมในขณะที่เกาหลีใต้กลายเป็นชาติแรกของ นอกประเทศจีนที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 นะจนทำให้การเรียนการสอนต้องเปิดทางออนไลน์อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันลดลงนะอย่างต่อเนื่องนะ ในเดือนกุมภาพันธ์โรงเรียนมัธยมส่วนใหญ่ของเกาหลีใต้ทั้งหมด 2,365 แห่งนะได้กลับมาเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งภายใต้ นะครับ กฎระเบียบใหม่ ด้านสาธารณสุขป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 โรงเรียนทั้งหมดมีกำหนดกลับมาเปิดดำเนินการสอนระหว่างวันที่ 2 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนนะ ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีสาธารณสุขเกาหลีใต้เผยว่าความเกี่ยวข้องกับการติดโควิด -19 ยังมีอยู่แต่ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดสถานการณ์อย่างไรในโรงเรียนแต่โรงเรียนใดมีรายงานผู้ติดเชื้อจะต้องปิดการเรียนการสอนทันทีนะฮะในขณะที่ฝรั่งเศสฮะ ช็อกเลยนะฮะเด็กนักเรียนติดโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นถึงเท่าไหร่ทราบไหมฮะ70 คน นะ บทเรียนสำคัญมันเป็นยังไง ในประเทศไทยฮะ มีทั้งนักการเมืองทั้งจ่าจุลนนะ ทั้งนักต่อต้านประชาตักต่อต้านระบบการปกครอง นะฮะแล้วก็หลายหลายคนนะที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะ ผู้ต่อต้านจะต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินจะต้องเอาเด็กกลับมาเรียนเด็กจะโง่มองโป้งมองปื้มเนี่ยก็บอกเด็กเงินโง่นะฮะถ้าไม่เรียนเนี่ย โควิดไม่สำคัญเท่าเด็กการเรียนการสอนมีการอาละวาดโวยวายเอาสคริปต์ปลากลางรายการทีวีไม่พอใจโน่นนี่นั่น ซึ่งผมเรียนท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะในเชิงการสังเคราะห์ ว่ามีความจำเป็นจะต้องยกระดับแต่อย่างไรก็ตามการยกระดับนั้นนะครับการเรียนการสอนต้องเป็นสิ่งที่สุดท้ายที่บอกว่าไงไปวางเปิดเดือนกรกฎาคมจริงๆตอนนี้ต้องเรียนออนไลน์ก่อนเปิดก็เปิดปกติแต่ออนไลน์ ไทยมีหลักที่เตรียมพร้อมไม่หมดแล้ว นะครับตามหลักยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย นะครับ1ป้องปราม2เยียวยา4 3ฟื้นฟูนะครับ3ประการที่สำคัญส่วนระยะกลางเดี๋ยวก็เรื่องของเก็บเกี่ยวเดี๋ยวมาว่ากันระยะกลางระยะสั้นเนี่ย เดินตอนเนี้ย มาถูกทางตลอดอะปืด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 มาละ นะครับ เรื่องการเรียนการสอนเนี่ยผมถึงบอกว่าเรียนออนไลน์ไปก่อนปลอดภัยสุดไม่มีปัญหาซึ่งหลังจากทดลองเรียนออนไลน์มาตั้งแต่วันที่18ที่ผ่านมานะในเดือนพฤษภาคมสิ่งที่ตามมาก็คือไม่ติดเชื้อโควิด -19 ในเด็กสำหรับประเทศไทย ประเทศไทยเป็นตัวแบบของอารยประเทศนะครับที่ทุกคนชื่นชมทุกประเทศชื่นชมแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกานะเกาหลีใต้ด้วย อังกฤษด้วยเยอรมันดีด้วยฝรั่งเศสด้วย ออสเตรเลียด้วย นะครับ แม้กระทั่งเกาหลีใต้ยังชื่นชมว่าการทำงานของประเทศไทยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีประสิทธิผล นะครับทั้งมีคุณภาพและมีผลที่ดี เรื่องของเด็กติดโควิด -19 ตอนนี้ในฝรั่งเศสและเกาหลีใต้คงเป็นบทเรียนราคาแพงนะ สำคัญเลย พอเด็กติดเชื้อปุ๊บไอ้พวกนี้หายแซบหมดเลยนะคำถามจากหมอหมอบอกว่าเด็กเป็นคนที่เสี่ยงนะในขณะที่พวกนี้ไม่ยอมต้องเปิดเทอมไม่ได้เด็กจะต้องเปิดเทอมเอาลูกคุณมาเรียนดิเอาลูกคุณมาเรียนเลยนะฮะคนที่ต่อต้านเอาลูกคุณมาเรียนพอเรียนปุ๊บเวลาติดโรคขึ้นมาก็รับผิดชอบด้วยรักษาเองล้าน2ล้านจ่ายเองนะแค่นั้นนะไม่ยากหรอกนะฮะปรากฏว่าคนเหล่านี้ไม่กล้านะฮะการคนเหล่านี้เฉพาะไปเดินห้างยังไม่กล้าเลยนะภาษาอะไร นะครับนับภาษาอะไรจะมา เขาเรียกว่า นับภาษาอะไรจะเอาลูกเอาหลานมาเรียนเห็นไหมก็ได้แต่พูดต่อต้านเป็นสำคัญ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ